สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ใน map Build a Zoo นะครับและ Script ที่ผมจะมาแจกวันนี้เป็น Script ของ Tiny Hub นะครับก่อนเริ่มใช้งานเนี่ยผมจะสอนทุกคน get key ก่อนเลยนะครับ วิธีการ get key ก็คือเมื่อทุกคนรัน Script ติดแล้วใช่ไหมครับให้กด copy link มานะครับเมื่อทุกคนมาอยู่ในหน้า get key แล้วนะครับให้ทุกคนทำการกด get key ตรงข้างบนตรงกลางนะครับนี่แล้วมันจะโผล่หน้า get key นะครับมันจะมีการ unlock get key ด้วยกัน 2 วิธีก็คือด้วย link website กับด้วย root lab นะครับแต่ว่าวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นวิธีของ root lab นะครับ เนี่ยครับแล้วมันก็จะให้กดโหลดแอปนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องโหลดก็ได้นะครับแค่กดแล้วก็กากบาททิ้งนะครับแล้วก็ให้ทุกคนรอ 1 นาที นี่นะครับเมื่อมันครบ 1 นาทีแล้วนะครับให้ทุกคนทำการกด unlock ได้เลยนะครับนี่นะครับแค่นี้เราก็จะได้คีย์ของเรามาแล้วนะครับให้เรากลับมาที่หน้าเกมนะครับแล้วก็เอาลิงก์คีย์ของเราเนี่ยมาวางแล้วก็ทำการกดเช็คคีย์ได้เลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้ Script มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังก์ชันแรกที่เราจะรีวิวนะครับ ก็คือฟังก์ชันของการเคลมเหรียญนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปรับเคลมเหรียญได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น auto sell นะครับ ส่วนฟังก์ชันของ auto egg เนี่ยก็คือ auto buy egg นะครับ เราสามารถเลือกไข่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเป็น Bone Dragon นะครับ นี่ครับเราเลือกไข่เราก็ต้องติ๊กอันแรกออกด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะซื้อทุกไข่ อันนี้ก็เป็น buff นะครับ ติ๊ก snow กับ dino แล้วก็เลือกอันแรกออกนะครับ ไม่งั้นมันจะซื้อทุก buff เลย แล้วทำการเปิด auto buy เลยนะครับ อันนี้เป็น debug เช็คไข่นะครับ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น auto เปิดไข่นะครับ ถ้าสำหรับใครที่พื้นที่เหลือว่างนะครับ ก็สามารถเปิด auto เปิดไข่แล้วก็เปิด auto วางไข่ได้เลยนะครับ ในด้านฟังก์ชันต่อมาเป็นฟังก์ชันของ food อันนี้เป็น auto ซื้อ food นะครับ ไว้สำหรับให้สัตว์ยักษ์นะครับ นี่ครับเราสามารถเปิด auto ซื้ออาหารได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น auto ให้อาหารสัตว์ยักษ์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เป็นตัวด้านหน้านะมันจะทำการให้อาหารสัตว์ยักษ์นะครับผม อ๋อต้องเลือกอาหารก่อนด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ทำการเอาอาหารให้สัตว์ยักษ์นะครับ ผมจะเลือกเป็น Golden Mango ประมาณนี้นะครับที่ผมให้ก็เปิด auto ให้อาหารสัตว์ยักษ์ได้เลยครับ ถ้ามันมีผลไม้อยู่ในตัวมันจะทำการให้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผลไม้ที่ผมให้มันหมดแล้ว แล้วก็ส่วนต่อมานะครับเป็นฟังก์ชันที่ Script ซื้อเนี่ยมีนะครับ แล้วก็ Script ฟรีอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็น auto gift นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจโยกไข่ไปให้ตัวอื่นนะครับ หรือว่าเวลาโยกไข่ขาย อันนี้ก็จะมีให้เลือกชื่อ แต่ว่าผมอยู่ในเซิร์ฟวีนะครับ มันเลยไม่มีชื่อให้เลือก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น gift อาหารนะครับ อันนี้ก็เป็น gift ไข่ นี่ครับ auto ซื้อไข่ของผมมันทำงานละ อันนี้มันเจอไข่ snow พอดี แล้วก็อันนี้เป็น auto ให้ไข่นะครับ อันนี้เป็น check quest แล้วก็ webhook อันนี้ก็เป็น config นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ Script ตัวนี้ผมลองใช้แล้วนะครับ มันไม่ anti AFK นะครับสำหรับใครที่จะเปิด AFK นะครับ ให้ไปหา macro มากดกระโดดกระโดด หรือว่าเดินเดินไว้ก็ได้นะครับ ไม่ให้มันหลุด และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมแจก Script อะไรเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหามาแจกให้ทุกคนเอง